วันนี้เป็นวันดี เป็นวันมงคลอย่างยิ่ง วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เราท่านทั้งหลาย ได้มาสมาคมกัน ได้มาสามัคคีกัน น้อมจิต น้อมเกล้า น้อมจิตถวายพระพรชัยมงคล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว แห่งประเทศไทยแดนสยาม อาตมาภาพ พระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร มีจิตยินดีปรีดาปราโมทย์ปีติอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมฉลองเฉลิมแผ่เมตตา ในวันคล้ายวันประสูติ นพครบรอบ เจ็ดสิบสอง พระพันพระพรรษา แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระราชินี ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน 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 ขอทรงมีสุขภาพพลามาพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ให้เป็นที่พึ่งมิ่งขวัญ เป็นฉัตรแก้วมงคลแด่ปวงประชาชาวไทยและชาวโลกทั้งหลาย ให้เป็นที่เลื่องลือนามไปทั่วโลกหล้า ขอให้พระองค์ทรงอายุมั่นขวัญยืน พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยทั้งหลาย ขอให้พระองค์ทรงพระเกษมสำราญ ให้ถึงพระนิพพาน ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั้งทั้งโลกิยสมบัติโลกุตตรสมบัติ ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน โดยเทอญ ทีฆายุโกโหตุมหาราชา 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 มหาราชินี อโลกยาปรมาลาภาสตุจิปรมังคนัง วิสาสาปรมายาตินิพพานัง ปรมังสุขังอิสิตังปฏิตังตุมหังขิปาเมวะสมิชันตุสพเพโพเรนตุสังกปา จันโทปนาลโสยถามณิโชติลาโสยยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวตันตรายโยสุขีติคายุโกภวาภิวาทานาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังทุกขโลภาพยาเวราโสกาสตุจุปตวาอเนกาอันตรยาปิวินัสสตุจเตจะสาจยาสิทธิทานังนาปังสุติปะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจัปุกังวุติจยสาวาอโลกยาปรมาลาปาสันตุติปรมังทานังวิสาสาปรมายาตินิพพานังปรมังสุขังขอเจริญพ ง ถวายพระพร สาธุ